ปลาอยู่เนี่ยกู มาหำเร็ว มา มาเร็ว เร็ว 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 นี่ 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 นี่
ไป ไปกล้องนี่นั่น
เร็ว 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 มาเร็ว เร็ว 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 มาเร็ว เร็ว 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 คันมันมีแนวกินเพิ่นมากินแล้วคนน่ะ
หัวอาหารเบิด มึงบ่เอา
เอาตั๊กแตน มาตั๊กแตนมาแล้ว
เอาทางใดขึ้น เอาตัวใดขึ้น
เอาตัวนี้ล่ะขึ้น ตัวค้างนั่นล่ะ พอดี มาเลย มาเลยหนู มาจับมึงด้วยสามา เบิ่งดู หลุดลงน้ำซะละโทรศัพท์ก็ได้ มา มาเร็ว มา มาเร็ว มานี่ เอา เอาเร็ว บุญมีนำกันอยู่บ่เฮา บุญมีนำกันอยู่บ่ มา มาเร็ว เอา คันสื่อสารกันได้ มาใกล้พี้ละ เร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว มาเฮ้ย หนีเสยบ่เดี๋ยวนี้ มาเร็ว เอามาเร็ว สิพาออกทางอินเทอร์เน็ตมาเร็ว ดังทั่วโลกเลยเด้อ มา มาเร็ว มา มาเร็วเร็วเร็ว เอามา มา สิพาออกกล้อง เร็วเร็วเร็ว มา มา มาเร็ว ปลาช่อนครับ ปลาช่อนตัวเล็ก สระใหญ่เด้อเนี่ย หนองสระใหญ่เลย มีปลาตัวหนึ่ง นี่พ่อใหญ่ศิลป์บ่ขอ พ่อใหญ่ศิลป์มาเกิดเป็นปลาบ่ <laughs> อยู่ในฐานของ พ่อใหญ่ศิลป์มาเกิดเป็นปลาบ่ สัว เบิ่ง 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 เอาละ เอา เอา เอาเนี่ย เอา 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 เอาเร็วเร็ว มาหาเนี่ยเนี่ย มาหาเนี่ยนี่ เอาเร็วเร็ว เอามาโดดกันเนี่ยมา มาเร็ว มา มาเร็ว เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง มา มา อย่าไปพุ่นนี่ล่ะ มาพี่ มาพี่ มาเร็วเร็ว เหลืออยู่น้อยหนึ่ง ก็ฮอดเพิ่น เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ สัมผัสเพิ่นก็นั่งอันนั้นอยู่นี่ ไปไสก็เดี๋ยวนี้ มาพี่หำ มาพี่ มาพี่ มื้อหน้าจั่งทักกันใหม่อีก ไปแล้ว